หมอหมูสู้มะเร็ง จัดกิจกรรมปั่นจักรยานระดมทุน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้ ที่โรงพยาบาลตะกั่วป่า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ที่โรงพยาบาลตะกั่วป่า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายแพทย์อนิรุทธ นิรนาถ หรือหมอหมู ศัลยแพทย์มะเร็งวิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านม เจ้าของมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็ง และเป็นผู้ก่อตั้งเพจหมอหมูสู้มะเร็ง เพื่อแบ่งปันความรู้ด้านมะเร็งที่ถูกต้องให้แก่ผู้ป่วยและคนทั่วไป ได้จัดกิจกรรม ปั่นจักรยานระดมทุนทั่วประเทศ รวม 77 จังหวัด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้ที่ได้รับความเดือดร้อน และความลำบากขาดแคลนด้านการเงิน ตามโรงพยาบาลต่างๆ จำนวน 9 โรงพยาบาล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 นายแพทย์อนิรุทธ นิรนาถกล่าวว่าได้เริ่มกิจกรรมปั่นจักรยานระดมทุนทั่วประเทศ รวม 77 จังหวัด ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2566 จากจังหวัดเชียงราย และปั่นครบเส้นทางทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ซึ่งได้ปั่นจักรยานระดมทุนมาถึงอำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เป็นจังหวัดที่ 66 โดยในวันนี้ได้เข้าทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้เกี่ยวกับโครงการ พร้อมเปิดรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา บุคลากร เจ้าหน้าที่ ซึ่งมีผู้ร่วมบริจาคจำนวนมาก สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งขาดแคลนอยู่ 3 อย่าง อย่างที่ 1 คือขาดความรู้ที่ถูกต้อง จึงได้เปิดเพจหมอหมูสู้มะเร็ง เพื่อให้ความรู้ที่ถูกต้อง อย่างที่ 2 คือขาดกำลังใจ จึงตั้งกลุ่มรู้สู้มะเร็งโดยหมอหมู เพื่อผู้ป่วยได้แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่างที่ 3 คือฐานะทางการเงิน เรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตนเอง ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และค่าพักในระหว่างการรักษา จึงได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานระดมทุน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ขาดแคลนในโรงพยาบาลต่างๆ ภายใต้ชื่อโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง
สวัสดีครับผมหมอหมูนะครับนายแพทย์อนิรุทธ นิรนาถนะครับผมก็เป็นศัลยแพทย์นะครับทางด้านมะเร็งวิทยานะครับผมก็ได้จัดทำโครงการนะครับชื่อโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับก็ผมจัดทำโครงการนี้นะครับโดยผ่านกิจกรรมการปั่นจักรยานนะครับโดยเริ่มปั่นจักรยานมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมปั่นจักรยานมาถึงจังหวัด พังงาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ 66 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเหลืออีกประมาณ 11 จังหวัดจะครบทั่วทั้งประเทศไทยนะครับก็เพื่อจะรวบรวมเงินบริจาคตรงนี้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในโรงพยาบาลต่างๆทั้งหมด 9 โรงพยาบาลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับจากโรงพยาบาลตะกั่วป่าเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะปั่นไปที่โรงพยาบาลตะกั่วทุ่งและหลังจากตะกั่วทุ่งเราก็จะไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตและหลังจากนั้นเราก็จะตีย้อนกลับมาที่โรงพยาบาลตะกั่วทุ่งแล้วเราก็จะไปที่โรงพยาบาลพังงา ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับกำหนดการเดินทางเนี่ยผมได้อัปเดตอยู่ในเพจหมอหมูสู้มะเร็งละ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่าในแต่ละวันเราจะปั่นผ่านไปที่ไหน เผื่อว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะมาให้กำลังใจ หรือว่าท่านอยากจะมาร่วมบริจาคแบบที่เห็นตัวตนกัน ก็สามารถมาในจุดที่เราเขียนเอาไว้ว่าเราเป็นจุดที่นัดพบตรงไหน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นจุดที่โรงพยาบาลเป็นหลักครับผม
สำหรับผู้ที่จะร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ โครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง สามารถบริจาคได้ที่ บัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี 513-1-07940-1 นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนทีมงานโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 144-1-70974-5 โดยสามารถติดต่อโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง โทรศัพท์ 0809438214 ภาสุรัตน์ เจียมสายใจ สวท.ตะกั่วป่า รายงาน